สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปสู่ขู่สู่คนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับ บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน วังสันติสุขนะครับ หนึ่งในอื่นไข่นะครับ
ที่ลี่เลยหมุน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  หมุนได้ตองหมุนตั้งแต่ตอง ไปไปไป เมฆบังไปแล้วนะครับ โอ้ บ่พลาดหลายก็เสียวเลยเปล่าว่าจะเฮ็ดหยังจะเฮ็ดหยัง เอานะครับ ออกโตมาแล้วนะครับตอนนี้ ขอยังคอยเคลื่อนนะครับ หางดีนะครับจังหวะแรก เอานะครับคอยลุ้นคอยเชียร์กันต่อไปนะครับ ตอนนี้วางหางทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับเนาะ
อยู่ในฝ่ามือเดียวครับ
ณช่วงที่รอเวลานะครับของวังสันติสุขนะครับเดี๋ยวเฮาพาไปติดตาม
เดินกันไปเรื่อยๆกำลังจะ 150
บรรยากาศหน้าฐานนะครับตอนนี้ เพิ่นกำลังติดตั้ง อย่างน้อเดี๋ยวลองไปเบิ่งนะครับไกลๆว่าเป็นของทีมงานใด พ่อไรหรือพ่อ สู่ หรือพ่อยัง นะครับ
พี่น้องก็ให้ความสนใจนำนะครับพี่น้องก็ให้ความสนใจนำ
บท1107ศรีสะเกษ แต่ขยับรถแห่ท่านพอรถกับไฟมันจะออกนะท่านเด้อ มันจะกลับไปแจ้งของไฟท่าน
แง่ต่อนะครับตอนนี้
ให้ความสนใจนำนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เวลาในตอนนี้ขยับมาที่200ผ่านไป
หัวด้านขวาหันด้านซ้าย
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ช่วงแง่ต่อนะครับ หมายมาไว้แล้วเรียบร้อยครับ
ดูกันไปครับยังไม่สรุปยังไม่เรียบเลย
ติดตามที่หมายไว้นะครับ
ยังเติมตัวลดระดับลงมาเรื่อย230ผ่านไป หายไป105หายไป160
230ผ่านไปนะครับสำหรับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
วัง
ตาเป่าด้านในได้หรือยัง
สันติสุขนะครับ
ทีแล้วทีแล้ว
กองฟ้านะครับกำลังเข้านะครับตอนนี้
ทีแล้วก็ฟังให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ
กองฟ้านะครับเคลาทาน ตอนนี้นะครับเนาะ
ตามผมเบิ่งนี่เป็นเลขที่น่าติดตามมากๆท่าน
กำลังต้องสนใจเลยเด้อท่านกำลังใน200ครับ70ท่านจากเรามาอีก
270นะครับ
110นะครับจะเสียตังค์
270
ครับ
น่าสนใจครับดูดีๆครับ
น่าติดตามครับเลขบน
ครับผม ที่เบาอยู่ด้วยท่านแต่กันต้องเบิ้งนะครับเบิ้งไม่เห็นด้วยท่าน
กองฟ้านะครับ
กำลังได้90ท่าน โอ้ขนาดไหลเลยเนี่ย
300ผ่านไป
วังติสุข300ผ่านไปนะครับ
กับพี่น้องให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจกับเลข80 90น้ำ มันลงในรูปลักษณ์แบบนี้เลขที่พี่น้องคุยกันนั่นมันอยู่ในตำแหน่งไหนกับเบิ่งกันไปนะครับ
ครับ
ครับผม
40ผ่านไป ให้ความสนใจด้วย
ครับ
เลข80มาเพิ่งนำ
40ผ่าน
40ผ่านนะครับ สำหรับวังสันติสุขนะครับ ช่วงรอเฮามาเบิง
เลข8 ไปสู้ด้วย
บรรยากาศในการขึ้นฐานของกล้องฟ้านะครับ
เข้าหาหัวขาว
บ่เห็นนะครับเนาะแต่ปกติอยู่นะครับ
ครับหลุดรอดมาเป็น
60ผ่าน
60ผ่านนะครับสำหรับวังสันติสุขนะครับ องศาต่ำลงมาแล้วนะครับ
เบาดีลงดี70ผ่าน นะโอนท้ายไปข้างนอกเลยนะ
ไหลจอมควันนะครับ
ครับ ส่วนทำเวลาครับต่างลงมา เตอร์385
385นะครับวังสันติสุขนะครับ385นะครับ
มาเป็นกันวัตถุ